คนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ เก้าเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ The Moon ค่ะ คนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านี้นะคะ คุณจะมีเรื่องความห่วงใยนะคะ เกี่ยวกับคนที่คุณรักนะคะ โดยเฉพาะห่วงใยเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นห่วงเขาเป็นพิเศษนะคะ หรือว่ามีเรื่องของคนที่คุณรักที่คุณอาจจะอยากที่จะช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือว่ามีเรื่องการเงินมาให้คุณเอ่อกลุ้มใจนะคะ ในช่วงเวลานี้ และในช่วงเวลานี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันยังมีโชคลาภนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ บางคนอาจได้โชคได้ลาภกับคนที่ใกล้ชิดนะคะ ที่เป็นคนที่คุณรักนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คนวันพุธกลางวันนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คิดมากนะคะ วิตกกังวลนะคะ หรือว่ามีความเครียดนะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ ในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะนะคะ เป็นเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณนะคะ มีความเครียดเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ได้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ